สวัสดีตอนบ่ายครับผมสวัสดีผู้ชมทาง ช่อง YouTube นะครับกว่างชนบ้านนานะครับ สวัสดีท่านผู้ชม นะครับ ทางเพจ Facebook นะครับโอ๋เชียงใหม่กว่างชนล้านนานะครับ กว่างชนล้านนาครับ วิถี ไทยวิถี ชาวบ้านวิถีชนบทนะครับ ร่วมอนุรักษ์นะครับกว่างชนไทยนะครับกว่างชน ล้านนาครับผมสวัสดีวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับเป็น EP 1นะครับหลังจากที่ห่างหายไป 2-3 วันนะครับ อันนี้เป็นอ้อยตัดใหม่นะครับที่เพิ่งเอาลงนะครับ นะครับ ช่วงบ่ายนี้ก็ ลูกค้า ก็ เพิ่งกลับนะครับเราก็เข้ามาถ่ายทำ นะครับมาสภาพโดยรวมณวันนี้นะครับก็ ขายไป บ้างแล้วนะครับก็เริ่มบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับผมณวันนี้นะครับที่ นำเสนอนะครับ เป็นกว่างชนสายป่านะครับกว่างชนนั้นเป็นกว่างชนนครไทยนะครับเนาะ หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ สายชนนะครับ ค่อนข้างที่จะ ไม่หวือหวาเท่าไหร่นะครับ อันนี้เขาดิ้นนะครับเนาะเป็นกว่างใหม่พอได้ลมนะครับเป็นกว่างที่เอาลงวันนี้นะครับ ก็ เป็นกว่างใหม่ในพวกนี้นะครับเขาจะค่อนข้างจะดิ้นนะครับ ค่อนข้างจะดิ้น เราก็เลยต้องปิดฝาไว้นะครับ หน้าตาจะประมาณไหนนะครับหน้าตาก็ประมาณนี้นี่ก็ขายไปนะครับลูกค้าก็หยิบไปนะครับว่า ขายไปเยอะเลยนะครับ ขาย ของชนพวกนี้นะครับเป็นกว่างป่านะครับเป็นกว่างป่านครไทยนะครับ นะครับชาติกำเนิดของเขาก็อยู่ในอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็เราถือว่าเราทำกว่างตรงนี้มา10 กว่าปีแล้วนะครับตรงไหนที่เป็น กว่างที่มีกว่างของนครไทยนะครับตรงไหนมุมไหน มันมีทุกอย่างนะครับเกรดของกว่างหรือว่าเกรดของแมงนะครับ มีทั้งสวยมีทั้งไม่สวย นะครับมีทั้งเก่งมีทั้งไม่เก่งนะครับเราจะหากว่างตรงไหนของนครไทยนะครับ ถ้าพูดถึงถ้าเป็นสายป่าของนครไทยนะครับเราจะหาตรงไหนของเขาที่ มีเปอร์เซ็นต์นะครับ มีเปอร์เซ็นต์มีความเก่งมีความดุนะครับมีความทนนะครับ ของด้วงกว่างนครไทยนะครับเอาไว้ให้นะครับพี่ๆน้องๆชาวกว่างชนได้เล่นนะครับหรือว่าได้ศึกษานะครับเนาะ แล้วก็ทำสายพันธุ์เพาะพันธุ์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยด้วงกว่างของเราก็เริ่มหายากไปทุกทีนะครับการคัดหาสายพันธุ์ก็ดีนะครับที่ บางท่านก็เพาะด้วงกว่างอยู่นะครับ เราจะทำตรงไหนนะครับให้มีด้วงกว่างที่มีคุณภาพนะครับ ก็ มันต้องเติมสายด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ว่า เพาะก็อยู่อย่างนั้นนะครับ2 ปี 3 ปีบางที ยีนเขา ก็ตันนะครับเนาะ นะครับยีนเขาก็ด้อยนะครับเราก็ต้องหาสายพันธุ์ดีๆมาเสริมมาเติมนะครับ อย่างร้านโอ๋เชียงใหม่นะครับก็เราก็มีสายป่า นะครับสายป่าสายเพาะ มีขายอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ช่วงนี้เราจะเน้นสายป่านครไทยที่เราทำทุกปีนะครับเพราะว่า สายป่าของนครไทยพวกนี้นะครับ จะมีความโดดเด่นเรื่องความฉลาดปราดเปรียวนะครับเนาะความว่องไวนะครับตรงนี้นะครับก็ท้ายๆฤดูเราก็จะขายพวก กวาง ของชัยภูมินะครับ สานต่อจากถ้าเมื่อไหร่นะครับกวางชนของกวางชน นครไทยหมดนะครับ ก็ เราก็จะมีพวก กวางชนสายป่านะครับของอีสานเนี่ยเขาก็ออกช้าหน่อยนะครับหลังจากนครไทยออกนะครับ แล้วก็ต่อด้วยเป็นสายเพาะนะครับสายเพาะเราก็ยังมีขายอยู่ แต่ช่วงนี้ ถามบางทีลูกค้าถามผมมีสายเพาะไหมผมก็มีอยู่นะครับก็มีลงมาเรื่อยๆนะครับแต่ช่วงนี้เนี่ยเราจะเน้นนะครับเน้น กวาง ป่านครไทยนะครับเพราะว่า บางทีพูดง่ายคือว่า เลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่าย ก็เลี้ยงประมาณ 2-3 วัน 4-5 วันเราก็เอาไปประลองได้หรือว่าเอาไปชนได้นะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดราคา พิเศษนะครับไซส์ก็อยู่ที่ประมาณ 25 นะครับบางทีก็มี 25 บางทีก็มี 26 นะครับ เป็นถามว่าเป็นแมง ประมาณไหนนะครับผมตีเป็นแมงคัดรวมก็มีไซส์ตั้งแต่ 24 25 26 นะครับความยาวมีก็อยู่ที่ ขนาดอยู่ที่ 59 60 นะครับ59 60 61 นะครับ บางตัวก็มีถึง 25 26 นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับที่ ขายณเวลานี้นะครับนี่คือโซนราคานะครับ100 บาทนะครับส่วนโซนที่2นะครับโซนที่2เนี่ยนะครับจะเป็นโซนราคา150 บาทนะครับ ที่ขายปัจจุบันนี้นะครับหน้าตาของด้วงนะครับหรือกวาง นะครับอันนี้จะเป็น150 บาทไซส์ก็อยู่ที่ประมาณ2526นะครับโดยประมาณนะครับด้วงกวาง ของนครไทยนะครับเนี่ยเขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เป็นบางยาวคมนะครับ เป็นแมงที่ปลายเรียวนะครับฉลาดนะครับ นอกในได้นะครับส่วนมากแต่จะเป็นแมงเลี่ยงแมงกินข้างนะครับ ของนครไทย นะครับ นะครับมันก็มีหลายรูปหลายทรงนะครับมีทั้ง ยาวบางคมก็มีนะครับติด มีหลายเกรดนะครับให้ลูกค้าได้เลือกนะครับอันนี้ก็ ถือว่าสีสวยครับแมงเป็นแมงนครไทยนะครับเนาะ อยู่ประมาณนี้นะครับก็ ไซส์นี้ก็อยู่ประมาณ26นะครับนี่ครับผมขายณที่ร้านเนี่ยครับอยู่ที่ราคา150 บาทนะครับ ถามว่าใกล้เคียงกับราคาส่งไหมก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับแต่ท่านมาที่ร้านท่านมีโอกาสได้เลือกเองนะครับ ท่านมีโอกาสได้เลือก ตัวท่านเองเขาท่านชอบแบบไหนทรงแบบไหนนะครับถ้าท่านอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ก็ดีอยู่ใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่ก็ดีนะครับถ้าท่านมีเวลานะครับได้มาชมนะครับร้านเปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับร้านเปิดตั้งแต่นะครับ9 โมงเช้าถึง2 ทุ่มนะครับ ลูกค้าที่ชื่นชอบในด้วงกว่างไทยนะครับด้วงกว่างชนนะครับสายป่าก็ดีสายพ่อก็ดีนะครับแวะมาดูได้นะครับทางร้านโอ๋เชียงใหม่กว่างชนล้านนานะครับยินดีบริการทุกท่านนะครับตลอดเวลานะครับ นะครับมีให้ท่านเล่นนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับจะมีอยู่ 2-3 โซนราคานะครับมีตั้งแต่ราคา50 บาท ราคา50 บาทเนี่ยไซส์ก็จะอยู่ที่24นะครับ25นะครับ หน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับหน้าตาเขาแบบเขาเล่นได้ไหมนะครับทำไมราคาถูกจัง นะครับนี่ครับราคาตัว50 บาทไซส์ก็อยู่24 25นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับถือว่าโอเคอยู่ นะครับ นี่คือราคา50 บาทบางทีก็น้องๆหนูๆเด็กๆเขาก็ คุณพ่อคุณแม่นะครับเขาก็ซื้อให้ เด็กๆเขาเล่นนะครับก็อยู่ประมาณนี้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะครับราคา50 บาทนะครับประมาณนี้นะครับส่วนที่2ก็เป็น100 บาทนะครับบางทีคนถามเอ๊ะพี่มีราคาไหนบ้าง ก็เป็นราคา100 บาทนะครับส่วนโซนที่3ก็เป็นราคา150 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับส่วนมากก็จะเป็นแมงที่ คัดส่งขึ้นมาหรือว่าเป็นแมงใหม่ที่หรือว่าฝั่งใหม่ที่ผมมาลงนะครับในตอนเช้าของทุกวันผมก็จะสลับสับเปลี่ยนไปนะครับ ให้ลูกค้าได้เล่นนะครับเป็นแมงใหม่นะครับแต่ละชุดแต่ละ ชุด แต่ละ <coughs> รอบนะครับผม จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ เข้ามาเรียกมาชมได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับ ก่อนจากนะครับ ขอฝากลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกด See First เพื่อติดตามทุกช่องทางเวลาเรามีอะไรใหม่ๆเราก็จะได้มานำเสนอกันนะครับ ส่วนลูกค้าที่ท่านยังไม่เคยติดตามนะครับจะได้ติดตามก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนเนาะนะครับมีอะไรดีๆเราก็จะได้มานำเสนอทุกท่านตลอดเวลานะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับแล้วก็คลิปต่อไปเดี๋ยวมีอะไรดีๆมานำเสนอ สวัสดีทุกท่านทุกท่านครับผมสวัสดีครับ โอ๋เชียงใหม่กว่างชนล้านนายินดีรับใช้ ลูกค้าทุกท่านครับผมท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ
ครับ